อ้าว สวัสดีค่ะ เซลล์มุกนะคะอีซูซุกรุงเทพเซลล์สาขาบางเสาธงนะคะ ตอนนี้นะคะมุกอยู่กับอีกรุ่นที่ยอดฮิตมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ CAB4 เกรด L-DA นะคะ ที่มุกอยากจะแนะนำให้กับอาชีพแม่ค้าออนไลน์นะคะ จะน่าสนใจยังไงเดี๋ยวไปลองติดตามชมกันเลยค่ะ ในส่วนแรกนะคะ ก็เป็นกระจังหน้าใหม่นะคะ ในส่วนกระจังหน้านะคะจะมี 2 ชิ้นนะคะ จะมีสีเทานะคะ แล้วก็โครเมียม มีโลโก้อีซูซุที่เป็นโครเมียมนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ กล้องมาดูใกล้ๆเลยค่ะ ตัวนี้เลยเป็นลายคาร์บอนนะคะ สวยแล้วก็ fierce มากๆเลยค่ะ ค่ะก็ในส่วนของล้อแม็กของเรานะคะ รุ่นนี้จะเป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะคะ แล้วก็ในขนาดยางนะคะ ก็จะเป็น 215/70 นะคะ CAB4 นะคะ จะติดอยู่ด้านข้างของรถของเรานะคะ แล้วก็ในส่วนกระจกข้างนะคะ มองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดสีดำเพื่อเพิ่มความเท่เข้ามาค่ะ มือเปิดมือจับทั้ง 4 ด้านนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ ในรุ่น 2022 นะคะ ก็จะเป็นตัวกรอบไฟท้ายของเรานะคะ จากปกติแล้วเป็นสีเทาอ่อนนะคะ ตอนนี้เป็นสีเทาเข้มแล้วนะคะ เพื่อเพิ่มความเท่ให้กับลูกค้าแล้วก็คนขับแน่นอนค่ะ ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะ จะเป็นกล้องถอยหลังกล้องมองหลังของเรานั่นเองค่ะ ที่ลูกค้าผู้หญิงนะคะ ไม่ต้องกังวลใด ๆ เลยค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยค่ะ ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ลองไปดูเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ของภายในของเรานะคะ ที่เป็นจุดสนใจมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการดีไซน์ของเบาะใหม่นะคะ ดูได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลายใหม่แล้วก็เดินด้ายขาวนะคะ คือสวยแล้วก็เท่มากๆค่ะ ให้จอมาขนาด 7 นิ้วเลยนะคะ ที่สามารถมองหลังได้นะคะ คือกล้องนี่คือคมชัดและหน้าจอก็ชัดจริงๆค่ะ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ของแม่ค้าออนไลน์ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เกียร์ออโต้ของเรานะคะ ที่มาพร้อมกับการอำนวยความสะดวกให้กับท่านผู้หญิงนะคะ เกียร์ออโต้โฉมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมแน่นอนค่ะ และอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ผู้หญิงอย่างเราขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือช่องเก็บของนั่นเองค่ะ ช่องแรกของเรานะคะ
นี่ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้อีกนะคะ ตรงนี้นะคะจะลึกแล้วก็กว้างเช่นเดียวกันค่ะ
ผู้หญิงอย่างเรานะคะ สามารถเก็บของได้แน่นอน ไม่รกรถอย่างของเราแน่นอนนะคะ และในตอนนี้นะคะ มุกอยู่ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็คืออยากจะบอกว่ากว้างมากๆ ไม่มีที่ไหนกว้างขนาดนี้แล้วนะคะ ก็คือนั่งสบายตลอดเดินทางไกลนะคะ นี่ค่ะผู้หญิงอย่างเราขาดไม่ได้นะคะ ที่วางแก้วน้ำนะคะ สามารถดื่มน้ำชิลๆจิบชิลๆตลอดเส้นทางได้เลยค่ะ อีกหนึ่งจุดที่ขาดไม่ได้สำหรับผู้หญิงติดโซเชียลอย่างเราใช่ไหมคะ แบตหมดตอนเดินทางใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะ เรามีที่เสียบสาย USB นะคะ ที่สามารถชาร์จแบตตลอดเส้นทางให้กับลูกค้าและผู้หญิงอย่างเราได้เลยนะคะ ค่ะก่อนจะไปทราบราคาในรถตัวนี้นะคะ มุกอยากจะพามาชมตรงนี้ก่อนเลยค่ะ กระบะท้ายของเรานะคะ พื้นที่จุเยอะมากๆสำหรับแม่ค้าออนไลน์ที่มีของเยอะๆหรือกล่องใหญ่ๆนะคะ สามารถบรรจุได้แน่นอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวมุกจะพาไปทราบราคากันแล้วนะคะ ว่าราคาตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปรอดูกันเลยค่ะ ค่ะราคาในตัวรุ่นนี้นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 819,000 บาทเท่านั้นนะคะ มีให้เลือกถึง 3 สีด้วยกันนะคะ สีแรกจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีดำนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีนะคะ ดอกเบี้ยที่ถูกมากและโปรโมชั่น ในเรื่องของของแถมอีกหลายรายการเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มุกและทีมงานนะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ